สุดยอดพี่น้อง นี่ โอ้ย นกหัวจุกพี่น้อง ถ้าว่าฟ้าแดดนี่ก็โอเคอยู่เนาะ นี่ได้หลายเติบเด้พี่น้องเอ้ย นี่ อืม อ้าวก็ทักทายสบายดีเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เนาะคลิปนี้มาพบกับเฮาซ่อง BN SAOLAO เช่นเคยเนาะทัวร์มื้อนี้จะพาทุกท่านไปยิงนกเนาะ เข้าป่าหากินเช่นเคยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เนาะโอ้พบปัญหาหลายเนาะถือว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยนี่ สภาพทางเนาะ อืม อันนี้คือทางที่เราจะเข้าเนาะ ก็ถือว่าพระเอกของเรายังอยู่ในกล้องอยู่เนาะอืม ก็ถือว่าโอเคเนาะถือว่า จะมานหรือบ่มานเป็นจังได๋เฮาก็ให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้นี่อุปสรรคหลายเนาะ อ่าก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะมานหรือบ่มานเฮาจะได้จักโตเนาะอ่าเป็นจังได๋เฮาก็ให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นๆไปนำกันเนาะ เอาถือว่าตอนนี้เฮาก็อู้มาพักผ่อนฝนพี่น้องเอ้ยเติมลมอ่ะออกมาเลย มาเติมลมก่อนมื้อนี้นะโอ้แต่ว่า ปัญหาอากาศก็คือว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้สู้เหรอ
อืมในกองซุปอยู่ไหนก็ โอ้ยตายตายตายฝนเนาะเนาะทวิตก็คือว่าเอื้อนแล้วพี่น้องเอ้ย สว่ามาพบปัญหาแบบนี้อ่ะแต่ว่าตัวนี้นี่เติมแล้วเดี๋ยวก็เต็มแล้ว สามพันละ
ยังยังแต่ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ได้เท่าไหร่ละ โอ้พันไป
สูบตัวนี้ บ่ว่าหันไปหันไปหัวก่อนนะ
นี่ ยังบอก
ไป
อ่ะตอนนี้สูบลมก่อนพี่น้องเอ้ย อืม แต่ว่าทีมงานมานี่ในพ้น เฮ็ดเวียกมานี่นะ อ่ะออกแรงงานถ้าถ้าพ้นเสาพี่น้อง
ลอยไปบัสเนี่ย
อืม
เอาเอาขี้เงินแม่นลงเลยบ่หาตามแก๊ส เออ แม่บ่ตาม
อู้ยตายหนักกระดกกระเดียผู้เว้ย ตายหนักขนาด หนักหนึ่ง
อัน
ก็ได้แม่ดีๆด้วยเว้ยหนักกระเดีย
ตอนนี้เรามาเติมลมก่อนพี่น้องเลยตอนนี้นะ
มันหลอดหรอกว่า
ถือว่ามื้อนี้มีคู่เพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะเอาคู่เพิ่นมาเฮียงเบิ่งเนาะอ๋อโธ่มื้อนี้บ่เหงาแล้วมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยนี่ บ่เหงาแล้วเด้อมื้อนี้นะ อืม พักผ่อนเติมนมก่อนพี่น้องตอนนี้นะ อ่าตอนนี้เปลี่ยนซอง สหายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นว่าบ่ไหวเพิ่นว่าเมื่อยหลายเพิ่นว่า ยับเข้าไปมอๆได้ว่าเออ อ่า ตอนนี้ทีมงานเฮาก็เกี่ยมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ได้อยู่ ได้ละ สองพันปลายเนาะ
บ่ละ
ได้อยู่สองพันห้าละตอนนี้นะ เล็กตัดนี่ยังใช้ได้อยู่ติหรือเป็นวอลตรงละ
บ่ตายละ
โอ้เป็นวอลตรงเลยนี่นะ มันบ่ตัดละเล็กตัวนี้ อ่าสู้เข้าไปพี่น้องสู้ไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ยมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องกันสิเกิดวะพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะพี่น้องคุณ ฝนตกฝนตกพี่น้อง โอ้ยถ้าบ่ได้ยิงก็มีแต่ว่าแบนลิ้นนี่แล้วไอ้ แป้งปืนแล้วก็นี่เท่านั้นแล้วนี่นะ นกไสสิมาเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายนั่นนี่นะมากินข้าวกันนี่พี่น้อง
นี่พี่น้องเลย
เอากินข้าวแล้วก็บุกต่อ ฝนก็เริ่มสิเศร้าแล้วพี่น้อง มามาเด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ อู้กินแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้นกเด้คันได้นกในปิงนกกินคักหวะ
ทำกับเจ้าให้ปรุงคนคือกัน
อืม
แซ่บคือกัน
มาเนาะ ฝนนี่ก็ได้ หากินไข่กินไข่
เริ่มแล้วเริ่มได้ออกมาแล้ว
เจอซีนมายันแสนงพี่น้อง อืม เธอกินข้าวแล้วสิบุกต่อได้พี่น้องเอ้ยนะกินข้าวกันเด้อ อ่าน่ะฝนนี่บ่เศร้าดีเถอะเนาะ โอ้นกฮ้องแล้ว มันแค่นั้นสิ แม่นน่ะ ได้ยินบ่ โอ้ฮ้องแล้วฮ้องแล้ว โอ้มาแท้บัดนี้ พอฝนเศร้าแล้วมันมาได้เนาะ เรียบร้อยเอาเลย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เห็นบ่
น่าจะดีกดคักเลยฮะ มันดักดัง
เอาก็ถือว่าท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ เป็นดังที่คิดเนาะฝนก็เซาเนาะเซาหลังจากนั้นเซาแล้วมื้อนี้เฮาจะบ่ได้บันทึกด้วยสโคปเนาะเพราะมันจะมั่วเนาะ เฮาจะ อ่าได้ยิงแล้วก็ไปเก็บให้ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะ นี่มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่า กกของมันเนาะ คือว่าฝนยังตกพี่น้องเลย อ่าโอเคจังได๋ก็ลุ้นๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม นี่คือต้นของมันเนาะ นี่ สายฝนก็ยังตกลงมาพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อบ่ได้บันทึกด้วยสโคปมื้อนี้นะ นี่เนี่ยอันนี้คือต้นไม้ที่ว่า ต้นมะไข่เนาะแต่ว่าโอ้มี นกเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกจังซี่แหละตกกับเข้าพี่น้องเอ้ย เข้าได้บ่เข้าได้กันไปจังซี่แหละพี่น้อง เนาะ อ่าท่านผู้ชมตอนนี้เราไปเก็บแต้มนำกันเนาะ นี่บอลที่ว่าเรานั่ง ซุ่มเนาะ ถือว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ โอ้อันตรายไปเก็บแต้มกัน เมื่อกี้ ยิงตกอยู่เขตนี้บ่ ซ้อนกันเด้อพี่น้องเด้อ ใช่เนาะ นี่นี่เป็นมักให้เนาะกำลังสุกพี่น้องเลย ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่สโคปมานี่ โอ้เห็นละพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เอง นี่ งามๆเลยพี่น้อง โอเค อ่ามันๆกันแล้วนะพี่น้องเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะอยาก ยุ่งยากหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อ่าเก็บแต้มต่อไป
เป็นน้ำลมเดี๋ยว
อืมแม่น
อันนี้ลมแห้งเลย อันที่แห้งแห้งแท้ๆ หันไปไป อันที่อ่อนละหันสั้น นี่ครับ
เรียบร้อย มีติ๊กรถบ่ได้ไปเก็บเอา
พูดใจยิ่งได้หรอ
ได้ อ่ะถอดออกไปเลย นี่นี่นี่ผมพนักจะเก็บเนาะพนักจะเก็บ
อู้บ่คืออ้าวจริง
มองดีๆจริงๆเนาะ
ๆโอ้โหอ้าวแม็กเอาปืนที่แม่กูเลยโอ้ปืนนะเอาลูกโลนี่ทีอืม
เรียบร้อย
มันบ่เข้า
อืม
อ้าวกี่สอนกันสองตัวลงตัวเดียวซิ
นี่
ว่าสิให้มันลงสอง เขา บ่บัง นั่นคือบ่มี
นี่นี่ตัวทึงนะเห็นบอกจอมนะ เรียบร้อย ตกแล้วปะ
ข้าง
ตัวน้อยกระตุกเลย
สุดยอดพี่น้อง โอเค ไปกองกันไว้เนาะ ตัวโตมาพี่น้อง นี่ โอเค งามๆกันเลยพี่น้องเอ้ย หาแต้มต่อไป โอ้นี่แหละนี่แหละ พี่น้อง นี่ โอ้มันเป็นนกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้บนตายเธอตัวนี้นะ โอ้ถึกปีกเนาะ โอ้ แต้มต่อไป เย่เรียบร้อยหนึ่งตัวพี่น้อง สวยๆ นกหัวจุกพี่น้อง แต้มต่อไปพี่น้อง เอาก็โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าตอนนี้มาฮอดภารกิจ จบคลิปเฮาแล้วเนาะภารกิจสุดท้ายเฮาแล้ว มื้อนี้ก็อีหลักอีเหลือพี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้อง เฮาก็ได้ไล่เติมเนาะเอาเป็นจังได๋เฮามานับนำกันเนาะ เฮาจะได้จักโตอ่ะนับนำกันเลยพี่น้อง เอาบัดนี้เฮามานับเบิ่งเนาะได้จักโตผลงานของเฮามื้อนี้นะ ก็จังซี่เลยพี่น้องเอ้ยต้อง ขอโทษขออภัยเด้อเพราะมันภาพบ่ค่อยคมชัดนะเพราะว่าฝนตกนำเข้าพี่น้องเอ้ย นำเข้ากองโอ้โถ อ่าออกมานับนำกันเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้จักโตทั้งหมด ถ้าว่าฟ้าแดดนี่ก็โอเคอยู่เนาะ นี่ได้หลายเติบเด้พี่น้องเอ้ย นี่ อืม
มัน เจ็บตัว
ยิงบุดเดียวเด้ฝนตกเนาะของเฮาก็เซาเนาะ เบิ่งจักจักโตหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าโอ้ได้สิบห้าตัวพี่น้องเอ้ย อ่ะก็มันมานกันแล้วเนาะอืมก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้องอีหลักอีเรือฝนตกเลยว่าภารกิจมาฮอดนี้ก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเนาะ อ่าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่า สบายดี